ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนที่เคยครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์แฮเรียนะครับ รุ่น ASA นะครับ 18 cn เป็นทรง parlor นะครับ ก็สวยงาม สภาพเกือบ 100% นะครับ เป็น all laminate นะครับ เป็น mahogany นะครับ ก็ ติดภาคไฟฟ้า Fishman นะครับ ก็เล่นร้านได้สบายนะครับ สวยงามมาก เกือบ 100% นะครับ รอยถือว่าน้อยมากนะครับ ก็ที่หัวมีรอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรง กรอบ fingerboard ตรงนี้ครับ มีนิดนึง ก็ เสียงดีนะครับ เสียงดีมาก ตัวนี้ก็ 7,000 รวมส่งนะครับ แล้วก็มีสายแจ็คให้มี กระเป๋าให้นะครับ แต่ว่ากระเป๋าก็เป็นกระเป๋าของ กีตาร์ทรง4บท41 นิ้วนะครับ ครับ รอยน้อยมากครับ ก็เกือบ 100% นะครับ ตัวนี้เคลือบซาตินนะครับ สวยครับ อันนี้แอมที่ใช้ก็เป็นแอม Bullet นะครับ AC15 ครับก็เสียงมาดีมากครับ balance ก็ถือว่าก็โอเคทุกอย่างนะครับ เสียงดีครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสายเหล็กได้นะฮะตัวนี้ครับ ก็ setup ใหม่เปลี่ยนเป็นสายเหล็กนะครับ ก็ ตัวนี้ที่เขาสร้างมาก็คือใส่ได้ทั้ง สายคลาสสิกแล้วก็สายเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นผลิตที่เกาหลีนะฮะ เพราะว่า Aria นี่ก็ผลิตทั้งญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็จีนนะครับ โรงงานล่าสุดก็อยู่ที่จีนนะครับ ก็ ภาคไฟฟ้าก็คือเสียงก็มาดีนะครับ ราคา 7,000 รวมส่งกระเป๋าแล้วก็ สายแจ็คนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ